กำนันผู้ใหญ่บ้านใช้อำนาจอะไรในการร้องขอกำลังสารวัตรทหารหรือสหมาช่วยในการคุมงานคอนเสิร์ตหมอลำหรืองานนักขัตฤกษ์ต่างๆ โดยปกติแล้วอำนาจหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในงานนักขัตฤกษ์งานหมอลำงานคอนเสิร์ตต่างๆ เป็นอำนาจหน้าที่ของพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ซึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านมีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในงานนักขัตฤกษ์ต่างๆ ในส่วนของสารวัตรทหารนั้น ข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยสารวัตรทหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บอกว่าสารวัตรทหารไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการกระทำต่อบุคคลนอกราชการทหาร เว้นแต่ได้รับการร้องขอจากพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจตามเหตุผลอันสมควร ซึ่งเป็นข้อยกเว้นแห่งข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยสารวัตรทหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดังนั้นหากมีความจำเป็นและเหตุผลสมควร กำนันผู้ใหญ่บ้าน จึงสามารถร้องขอกำลังสารวัตรทหาร ให้ร่วมกันรักษาความสงบเรียบร้อยในท้องที่ เช่นงานคอนเสิร์ต หมอลำ หรืองานนักขัตฤกษ์ต่างๆ เป็นต้น